สวัสดีครับทุกคน สำหรับวิดีโอนี้จะมาสอนการติดตั้ง Homebrew บน MacOS ชิป M1 หากใครยังไม่เคยทำ คลิปนี้มีคำตอบ ในขั้นตอนที่ 1 นะครับ ให้เปิด Finder ขึ้นมานะครับ แล้วเลือกแท็บ Application แล้วไปที่โฟลเดอร์ Utility นะครับ นี่คือขั้นตอนที่ 1 ในขั้นตอนที่ 2 นะครับ หลังจากที่เราเลือกโฟลเดอร์ Utility แล้ว ให้เรา scroll ลงมาเลื่อนหา Terminal นะครับ แล้วคลิกขวา กด Duplicate ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็ใส่ password เพื่อให้มันทำการ Duplicate นะครับ ในขั้นตอนที่ 3 นะครับ ให้เราเลือก Terminal ที่เราได้ทำการ Duplicate ออกมานะครับ แล้ว Rename ให้มันชื่อว่า Terminal Intel เติม Intel เข้าไปด้านท้ายนะครับ แล้วก็เปลี่ยน โดยที่มันจะให้เราใส่ password ของเครื่องกันก่อนนะครับ ถึงจะ Rename ได้ ในขั้นตอนที่ 4 นะครับ ให้เรามาเลือก Terminal Intel ที่เรา Duplicate ออกมา แล้วกดคลิกขวา เลือกเมนู Get Info จากนั้นนะครับ ให้เรากดติ๊กที่ Option Open Using Rosetta นะครับ เพื่อให้มันรันแบบ x86 ในขั้นตอนที่ 5 นะครับ ให้เรามาเลือก Terminal Intel แล้วเปิดโปรแกรมมันขึ้นมา จากนั้นให้เรา Copy คำสั่งนะครับ ซึ่งผมเขียนไว้ในบทความแล้ว เอามารันมันครับ ระหว่างนี้ โปรแกรมมันก็กำลังดาวน์โหลด Command Line Tool for Xcode นะครับ ก็จะต้องรอไปสักพักหนึ่ง เดี๋ยวกลับมาใหม่กันนะครับ คราวนี้ผมดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับสำหรับ Homebrew มาดูย้อนหลังกันนิดนึงนะครับว่าระหว่างที่มันดาวน์โหลดเนี่ยมันทำอะไรไปบ้างแล้วนะครับ ก็จะมีการ set tag ของเวอร์ชันของ Homebrew นะครับ จากนั้นก็ install ก็ install success นะครับ ขั้นตอนถัดมาโปรแกรมก็บอกให้ลองทดสอบดูว่า Homebrew ใช้งานได้ไหมนะครับใช้งานได้ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการติดตั้ง Homebrew นะครับ คราวนี้มาในขั้นตอนที่ 6 กันนะครับ ให้เราสร้าง Path Environment นะครับ โดยการพิมพ์คำสั่งขึ้นมา touch แล้วก็ตามด้วยไฟล์ที่สะกดด้วย zshrc นะครับสร้างไฟล์ขึ้นมา วันนี้เราก็แก้ไขไฟล์ด้วยโปรแกรมอะไรก็ได้นะครับ ส่วนผมจะใช้ vi ในการแก้ไขไฟล์นะครับ จากนั้นให้เรา insert ข้อความลงไปเลยนะครับ ซึ่งอยู่ในบทความเรียบร้อยแล้ว สามารถเปิดในบทความเพื่อ Copy มาใส่ได้เลย จากนั้นก็บันทึกนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในขั้นตอนที่ 6 นะครับ คราวนี้เรามาดูในขั้นตอนสุดท้ายกันนะครับ จากที่ผมทดสอบว่า Homebrew ใช้งานได้ไหม ให้ brew และ help นะครับ ก็มีคำสั่งมาให้ดูคำสั่งตัวอย่าง อันนี้ผมอยากจะติดตั้ง Git นะครับ ผมก็พิมพ์ brew search และ git ดูว่าใช้งานได้หรือไม่ มี Git มาให้ดาวน์โหลดเยอะแยะเลยนะครับ คราวนี้ผมก็จะติดตั้ง Git ในขั้นตอนถัดไป ในการติดตั้งแอปพลิเคชันอื่นๆนะครับ ก็ให้พิมพ์ว่า brew install แล้วก็ตามด้วยชื่อแอปพลิเคชันนะครับ อาจจะ copy มาจากที่เราได้ทำการ brew search เมื่อสักครู่นี้ก็ได้นะครับ คราวนี้ก็รอมันติดตั้ง เท่านี้ก็เราก็ใช้ Homebrew ในการติดตั้งแอปพลิเคชันอื่นๆ บน Mac OS ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าหากวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาท่านผู้ชมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อผมจะได้มาปรับปรุงการทำวิดีโอคอนเทนต์ใหม่ๆ มาให้เพื่อนๆ และหรือทุกคนเนี่ยได้รับชมกัน ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากที่รับชม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย